สวัสดีค่ะ มาพบกับร้านกล้วยปิ้งลิงบัวนะคะ มีคนถามเรามาว่า วัตถุดิบที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นกล้วย แล้วก็น้ำตาลทำกะทิอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้เราซื้อมาจากไหน วันนี้จะมาถามพ่อค้ากันนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ วันที่สิบธันวาคมนะครับ วันนี้มีคนถาม ถามผมว่าผมซื้อน้ำตาล จากที่ไหน และกล้วยผมหาที่ไหนมาย่างนะครับสำหรับคนใหม่นะครับ น้ำตาลเนี่ยผมจะใช้แค่ เป็นน้ำตาลที่ผลิตในจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้นนะครับ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เพราะว่าร้านผมเนี่ยใช้น้ำตาลมาก็หลายตัวนะครับ อาทิเช่นน้ำตาล โตนด น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลอ้อย และน้ำตาลต่างๆที่มีขายทั่วไปนะครับ ร้านเราเนี่ยจะจบที่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ เพราะว่าผมจะใช้แค่น้ำตาลมะพร้าวอย่างเดียว น้ำตาลมะพร้าวก็จะมีตัวตั้งแต่ราคา สามสิบ หกสิบ ร้อยกว่าขึ้นไป แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาแบบไหนนะครับ การทำน้ำจิ้มเนี่ย เรา เราไม่ต้องไปฟังใครหรอกครับว่าน้ำตาลนู้นน้ำตาลนู้นดี น้ำตาลนี้ดีเงี้ย เราซื้อ แล้วเราลองทำดูนะครับ ลองให้คนทานสักสิบคนว่าจะอร่อยไหม ถ้าเกิดอร่อยคุณก็เริ่มขายได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปใช้น้ำตาลตัวดีตัวแพงโลละร้อยสองร้อยอย่าไปใช้นะครับ ขั้นแรกเราเริ่มทำเราเริ่มเริ่มตั้งแต่เล็กๆขึ้นไปก่อน ราคาเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอ่าเพื่อนผมอยู่เพชรบุรีก็มีอยู่สุพรรณก็มี เขาก็จะเอาน้ำตาลโตนดมาให้ วัตถุดิบอ่าของน้ำตาลเนี่ยผมจะเลือกใช้เฉพาะแค่อ่าทางบ้านผมเท่านั้นนะครับ เพราะว่า อ่าเป็นวัตถุดิบที่ผมใช้มาหลายปีแล้ว แล้วก็ อ่าผลผลิตก็โอเคนะครับ คนกินก็ตอบรับดีในเรื่องความอร่อยนะครับ ส่วนกล้วยเนี่ยผมก็จะรับในแถวแค่ว่าเขต อ่าอำเภอบ้านผมเท่านั้นนะครับอำเภอนอกอำเภอผมก็จะไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าตอนแรกๆผมขายเนี่ย ผมก็จะไปซื้อต่างอำเภอมาขายมั่งต่างๆอำเภอนู้นอำเภอเนี้ยตอนนั้นผมก็ยังไม่มีกล้วยนะครับแต่เนี้ยพอเราเอามาย่างแล้ว เราจะรู้ถึงความเนื้อกล้วยเนี่ย มันไม่อร่อยนะครับสองเนื้อกล้วยไม่ดี สามคือ ลูกใหญ่แต่เนื้อก็กินไม่อร่อยนะครับ แต่เนี้ยผมก็ลองเปรียบเทียบดูว่าพื้นที่ไหนอร่อย ผมก็จะซื้ออยู่แค่พื้นที่นั้นไร่ไหนดี ผมก็จะซื้ออยู่แค่ไร่นั้น ผมจะไม่ไอเรื่องกล้วยเนี่ยบางคนบอกว่าเนื้อเนี่ย กินเหมือนกันหมดที่ไหนก็กินเหมือนกันหมดจริงๆไม่ใช่นะครับท่านลองปลูกกล้วยในดินร่วนในดินเหนียว หรือดินที่ผสมหินเนี่ย ท่านลองกินดูท่านจะท่านจะรู้สึกเลยว่าเนื้อเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ต่างอำเภอที่ที่หนาวที่ที่เย็นหรือที่ที่ร้อนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขายกล้วยเนี่ยดูกล้วยว่าไร่ไหนที่เราไปซื้อ แล้วเรามาย่างเนื้อดีกินดีหวานไม่เปรี้ยว ให้ท่านเก็บไร่นั้นไว้ ท่านพยายามซื้อไร่นั้นมาย่างให้ตลอด แล้วก็อ่า ธุรกิจของท่านก็จะดีนะครับ ถ้าเกิดเราไปซื้อต่างที่ต่างแดนบางทีเราไปเจอเม็ดมั่งนะครับใครที่คิดว่าจะหาน้ำตาล ทำขนมหรือทำน้ำจิ้มกล้วยขายแบบผมก็ ดูแค่ในจังหวัดท่านก็พอนะครับ เราไม่ต้องไปดิ้นรนที่จะต้องไปหาที่จังหวัดอื่นนะครับ จังหวัดเรานี่แหละครับ มีของดีอยู่แล้ว ใช้ของจังหวัดเรานี่แหละนะครับ แต่ผมก็เน้นหน่อยว่า พยายามเลือก เลือกน้ำตาลนะครับ ให้ดีหน่อยนะครับ ก็ ของของท่านก็จะอร่อยแน่นอน ถ้าเกิดท่านเลือกน้ำตาลมาไม่ดี ท่านก็ จะได้อ่ารสชาติที่ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำตาลบางอย่างมันก็ อ่าหวานขมก็มีนะครับ ติดขมก็มีนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็จะเลือกใช้เฉพาะแค่ว่า น้ำตาลที่ผมใช้นะครับ การทำของอะไรก็แล้วแต่นะครับ น้ำตาลเนี่ยตอนที่ท่านทำของเนี่ยท่านก็ต้องชั่งนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านจะเท ลงไปเลยไม่ได้ ท่านต้องชั่งว่ากี่กรัมกี่โลนะครับ ส่วนกล้วยเนี่ย ก็หาแค่ใน จังหวัดของท่านก็พอ หรือบริเวณของท่านก็พอ เพราะว่าบางทีเราก็ โหสิบไร่ยี่สิบไร่เราก็พอย่างขายแล้วนะครับ ไม่ต้องดิ้นรนที่จะต้องไปเอาจังหวัดอื่นหรอก เราใช้ของในจังหวัดเราหมุนเวียนในจังหวัดเราดีที่สุดครับ เงินทองมันก็จะไม่รั่วไปไหน ยิ่งเราปลูกเองได้ยิ่งดีเลยนะครับ เราจะได้กำไรเต็มๆเลยนะครับ ลองดูกันนะครับว่า บางทีละ ของทุกอย่างเนี่ยในจังหวัดเรานะมันมีแน่นอนอยู่แล้ว ในการทำ อ่าพวกอาหารพวกอะไรเนี่ยให้อร่อยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ลองไปดูนะครับ ลองทำกันดู อ่าบทสรุปนะครับ ร้านผมเนี่ยน้ำตาลเนี่ยผมก็จะใช้แค่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ การใช้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยข้อดีของเขาคือหนึ่งเขาจะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วสองสีเขาจะสวย สีเขาจะเป็นสีอ่าเหลืองเหลืองออกนวลๆนะครับ สีก็จะไม่เข้มดำนะครับ สีเข้มดำอ่ะมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ อ่า มันจะผิดกับน้ำตาลมะพร้าวผมก็เลยต้องใช้น้ำตาลมะพร้าวทุกวันนี้ ส่วนกล้วยผมก็จะอ่าหาบริเวณแค่ตามอำเภอแถวบ้านนะครับ กับไร่ที่อ่าผูกมัดกันไว้ พันธุ์ที่ผมใช้ย่างมากสุดคือพันธุ์มะลิอ่องนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็ผมก็แค่ได้บอก อ่าท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมจะซื้อน้ำตาลหรือว่าซื้อวัตถุดิบ ลองหาดูในจังหวัดของท่านก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่มีโดย เราค่อยอ่าข้ามจังหวัดไปหาที่จังหวัดอื่นได้นะครับ ถ้าเกิดจังหวัดท่านมีท่านก็ใช้ในของจังหวัดท่านนะครับ อ่า ของจังหวัดของท่านนะมันมีของดีอยู่แล้วนะครับ ยังไงผมก็อ่าขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ